สดีพี่ๆค่ะ
ครับ
อ่ะพี่ดาวขออนุญาตถามก่อนหน้านี้บอกว่าหาชุดไม่เจอเจอยังคือเขาไปซ่อน
สวัสดี ไม่เจออันนี้ไม่เจอจริง
เราพยายามกลับ
อันนี้ไม่เจอ
ไม่ใช่
ไปหาหรอ
จริงๆนะ
คอนเทนต์
ไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้
จ้ะ
คือเราก็พยายามกลับไปหาอีกรอบ
เรื่องจริง พยายามกลับไปหาอีกรอบหนูว่าเขาก็ลืมเหมือนกันว่าเขาซ่อนไว้ไหน จริงไหม
คือผมมีที่ซ่อนของผมเอางี้ดีกว่า
ซ่อนไว้ที่เดียวกับแหวนไหม
โอ้ย อันนี้เราอย่าไปพูดเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะหลุด
เออ
คืออย่ามาหลอกถามเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวมันจะหลุดไปเรื่อยๆเราแล้วข้ามนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะได้เซอร์ไพรส์ทีเดียว
เออ เออ โอเค
ซ่อนเนาะไม่ได้เผา
เออ
อะไรครับ
ซ่อนนะครับไม่ได้เผา
ไม่เผาไม่เผาครับไม่เผามันซ่อนไว้แต่ว่าบางทีอาจจะเผลอหยิบไปบริจาคบ้างบางตัวอะไรอย่างนี้
อ่า เออแสดงว่าไม่มีละถ้าไปบริจาค
<laughs> เราเล่น
น่าจะต้องไป
เออ
อันนี้ของมันยังเรื่องที่เป็นแบบปัญหาอะไรของเราไหมคะหรือว่าเป็นอะไรของเขา
จริงๆมันไม่เคยเป็นปัญหาเนอะ
ไม่เป็นปัญหาหรอกครับเป็นเขาใช้คำว่าไอ้ห่วงห่วงจริงแต่ว่าผมไม่ได้ถึงขั้นทำให้มันเป็นปัญหาอยู่แล้วใช้คำว่าเราก็เห็นเขา
อืม
happy ในการแต่งตัวเราโอ้ยเรา support อยู่แล้วครับก็แต่ว่านั่นแหละก็อย่าให้รู้แค่นั้นพอแล้วเวลาเราไม่อยู่ด้วยก็ การไม่รู้
ก็ให้ระวังตัว
ใช่การไม่รู้บางทีมันก็สบายใจอะไรอย่างนั้นครับผม
เราก็ save ตัวเองอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง
ใช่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 
อย่างเช่นบนเวทีเมื่อกี้ก็เดี๋ยวก็ล่วงหรือก็อะไรอย่างเงี้ยมีเขาอยู่เขาจะช่วย save
ครับผม
โอเคอยู่
สมกึสมกักอยู่แล้วคนนี้
สมกึงกึ่งแกร่งมากเลยค่ะ
ครับผม ฮะ
ค่ะ
เพราะอันนี้ก็คือแฟนๆเขาเรียกแฟนคลับที่ตามดูคือแบบว่าก็ยังแบบ เชียร์ว่าเราก็แต่งได้เลยไม่เป็นไรหรอก
เออ
ใช
เราไม่ต้อง
่
แต่งได้เออ
ห่วง
ได้อยู่แล้วคนเนี้ย
แต่งได้
เฮ้ยเสียงแข็งนิดนึง
ใช่
แต่งได้แต่งได้
ได้เลยแต่ต้องอยู่ด้วยกัน
ใช่เขา
อยู่ด้วยกันมันไม่มีปัญหาเลย
ก็บ่นหนูไปอย่างนั้นแหละเขา
นี่ เดี๋ยวดูชุดล่าสุดเดี๋ยวรอดูเลย
อ่า
โอ้โห
มีอีกอ่ะ
คือแบบ ผ่าแบบเอางี้ว่าข้างหน้าข้างหลังอะตะเข็บตรงกลางไม่มี
อ่า
เป็นอย่างนี้เลยเวลาเดินเป็นอย่างนี้นี่เวลาเดินเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเห็นภาพไหมเวลาเดินเป็นอย่างนี้หน้าหลังเป็นอย่างนี้เวลามองข้าง
มันดูไม่ค่อยดีเลยเนาะแปลกๆดูแบบ
เออ
อ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ไม่แต่เราว่าดูมาที่ใส่แล้ว
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยด้วย
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ซื้อนี่คือกดซื้อตอนต่อหน้าพี่แกงเปล่า
ไม่เคยเลย
ใช่
เขาก็ยังแปลกใจทุกวันนี้หนูยังแปลกใจตัวเองเลยนะหนูคบกันมา8
เอามาจากไหน
ปีอะหนูน่าจะมีเสื้อเปิดหลังแบบ ทุกวันอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนอัลกอริทึมมันยิงถูกอ่ะมันยิง
ก็ละ ไม่
ad ถูก
คือล่าสุดพอเปิดหลังไม่เอาแล้วไงเปิดข้างอย่างที่บอกหันข้างนี่อย่างนี้เลยเดี๋ยว
เออ
เป็นเปิดเป็นฝั่งเปิด
รอดู เดี๋ยวรอดู
เป็นฝั่งเปิด
จริงๆ ใช่เคยเห็นที่เขาไอ้นี่ไหมใส่ไอ้พวกโปรโมทร้านอะที่เป็นไอ้ไม้กระดานหน้าหลังอะแบบนั้นเลยครับมันไม่มีตะเข็บข้างๆนะ
เออ
ใช่แล้วก็เดินแล้วก็พริ้วอยู่งี้นี่เดี๋ยวรอดูเลยชุดล่าสุดเดี๋ยวรอดูเลย
เออ
ดูแบบเหมือนเราไม่โอเคแต่เราก็พร้อม support ใช่ไหมในการแต่ง
พร้อมอยู่แล้ว support อะมันแบบเป็นอะไรที่ผมแบบทำมาตลอดเพื่อเขาได้อยู่แล้ว
ก็เขาก็เป็นคนที่แบบยุดาวแหละ
เออ
support ให้เราทำ content อะไรเงี้ยค่ะก็ทุกวันนั้นก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าเหมือนแบบมันก็มี
อืม
limit ที่กว้างขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังโอเค
ไม่ คือเป็นคน ยุให้ทำคอนเทนต์ครับแต่ว่าไม่ได้ยุให้แต่งตัวโป๊ไอคอนเทนต์แต่งตัวโป๊เขาคนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับผมอย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เออแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา
พี่มันโป๊เหรอมันไม่โป๊เนอะ
มันเซ็กซี่มันไม่โป๊
เรา
มันเซ็กซี่
เราบ่นแต่เราก็ซ่อมให้
ใช่
แต่ชุดพังอ๋อน่ารัก
ซ่อมให้ ชุดพังก็ซ่อมให้
เอาจริงมันเป็น auto คือไอ้เรื่องซ่อมให้เนี่ยคือตลกมากคือแบบว่า คือ เหมือนเราก็ตั้งคือผมก็ตั้งกล้องถ่ายปกติของผมนะแล้วพอมันเสียปุ๊บพอพูดว่ามาเดี๋ยวซ่อมมันพูดออกไปเองเลยอ่ะมันยังขำเองเลยว่าเฮ้ย เราเป็นหนักขนาดนี้ได้ไง
เจ้าหญิงดิสนีย์อีกตัวหนึ่งที่ชอบเป็นคือชอบเป็นซินเดอเรลล่า เป็นซินเดอเรลล่าเย็บปักลอย
เย็บไปถักร้อยเหรอ เย็บไปถักร้อยเหรอ
เป็นซินเดอเรลล่า
เนี่ยมีแต่แบบแกงแบบนั้นกับพี่เราตลอดเลยมีไหมที่แบบชุดแกงส้มฉันก็ไม่โอเคนะบางชุดอะไรเงี้ย
เออ
เราไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยว่าอะไรเขาอะเขาเป็นคนที่ใส่ save อะไรตัวเองอยู่แล้วแล้วก็แบบว่าไม่ได้เขามีค่อนข้างจะมีภาพจำของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ค่อยห่วงไม่
อ่า
เป็นห่วงแต่ว่าไม่ห่วงไม่อะไร เข้าใจในทุกๆอย่างเพราะเขาก็ไม่เคยทำอะไรที่มันแบบว่า
นอกลู่นอกทางผมไม่มีเวลาไปนอกลู่นอกทางหรอก
ดูนอกลู่นอกทาง ยังไม่มีอยู่แต่กับลูกอยู่
อย่าใช้คำว่ายังไม่มีเอาคำว่ายังออก
ไม่มี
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 อยู่แต่กับแบบเด็กๆที่ค่ายเลย
และอย่างเวลาออกงานต้องมีการแมทชุดให้เหมือนกันไหม
ก็
ไม่เลย
ต่างคนต่างเตรียม
ต่างคนต่างแต่ง
ไม่เอาอาจจะประมาณว่าจริงจังขนาดไหนแบบว่าหมายถึงว่าเบอร์ไหนนะอะไรอย่างนี้จะเต็มไหมหรือว่าเพราะว่าคุณดาวเนี่ยเขาเดาไม่ได้นะบางวันแบบผมมาเนี่ยคือโอเคเสื้อผ้าอาจจะพอเห็น
ต่างคนต่างแต่ง
ref บางวันต่อผมมานี่เลยค่ะ
เราเป็นเซลล์
เราเซลมาเลย
ใช่งงมากแบบโอ้บางวันมาแบบเอ้ยเราจะแบบงานสบายๆนี่ค่ะตาสะพรึงมาเลย
เออ
โอ้โหเขียน smoky eye แบบสะพรึงคือแล้วแต่เลย
แล้วแต่
แล้วแต่เขาแล้วแต่ช่างด้วยอันนี้แล้วแต่ช่างด้วยครับแล้วแต่
มีต้องไปเปลี่ยนชุดไหมที่ไหน
ผมใช่ไหมครับ
ใช่
คือถ้าเรื่องชุดอ่ะจะไม่ค่อยแต่ว่าพอเห็นความหน้าเต็มผมเต็มแล้วว่ามันอาจจะต้องเติมอ c เซสซอรี่เพิ่มเพราะว่าเขาจะแบบ
เราก็ไม่อยากน้อยหน้าหรอ
ใช่ผมงงนะทุกวันนี้นะเอางี้พอบางวันอ่ะกลับบ้านใช่ป่ะแล้วเวลาเขาเหนื่อยๆเขาก็จะทิ้งทุกอย่างนะผมกลับบ้านใช่ป่ะผมตกใจนะบางทีไอ้ถุงเขาอะไอ้กระเป๋าอะมันจะมีแบบ hairpiece ใหญ่มากผมว่าหัวคนอยู่ใน แต่เขาแบบ
นึกว่าแฟนไปฆ่าหันศพใครมา
ใช่ แล้วเยอะขึ้นทุกวันนะคือเดี๋ยวนี้ช่อเดียวไม่มีแล้วมาแบบ เอาว่าแบบสู้กับเลโก้อะสู้กับเลโก้นะ
ความผมอยู่ห้อง
ฟาร์มผมสุดๆอะ สุดๆสุด
จะผมยาวน้อยกว่าเลโก้ไม่ได้
แต่การแต่งตัวก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคู่เรา
ไม่ใช่ปัญหาเลยไม่ใช่ปัญหาแม่เขา support อยู่แล้ว
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหา ครับผม ครับ
เขาไปถึงเรื่องเรือนหอเป็นไงบ้าง
โอ้
อุ้ย
ถึงไหนแล้ว
ย
เพิ่งแวะเข้าไปดูมาเลยเนาะคือจริงๆก็คือเริ่มสร้างแล้วครับแล้วก็
อืม
แชร์นิดนึงแล้วกันคือว่า ผมตอนแรกเริ่มสร้างแล้วแล้วก็หยุดสร้างเพราะว่าพี่ดาวรู้สึกว่าอยากได้เพิ่มหมายถึงว่าให้มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยทำทีเดียวไปเลยดีกว่าแบบเสร็จแล้วมาต่อเติมเพราะว่าโครงสร้างมันจะได้แข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละครับก็
ใช่ ก็เลยต้องขออนุญาตอะไรยังไงใหม่เลย ค่ะเพราะว่าเวลาเราทำบ้านทีนึงอ่ะเราก็อยากจะให้ทุกอย่างแบบมันถูกต้องเป็นไปในแบบว่ามันจะได้ไม่มีปัญหา
ถูกต้อง
Set zero เลยเหรอหรือว่า
ไม่
เซซิโลอ๋อคือใช่
set zero อ๋อ
ไปถึงเริ่มใหม่
ครับก็คือเริ่มใหม่เพราะว่าอันนี้ที่เรานั่นคือเราไปซื้อที่ครับแล้วก็สร้างบ้าน
ใช่
ใช่ครับจะไม่ได้เป็นบ้านโครงการมันก็เลยใช้เวลานานใช่ครับก็น่าจะได้อยู่นู่นเลยครับ
ออกแบบอะไรเอง กลางปีหน้าค่ะ
กลางปีหน้า
กลายเป็นว่าพอดีแต่งเราเลย
ถูกต้อง
เฮ้ย
กลางปีหน้าเลยเหรอ
ใช่ครับผมกลางปีหน้าเอาง่ายมัน
เฮ้ยอันนี้ คุณหลุดหรือว่าคุณพูด
ไม่หลุดเพราะว่าบ้านมันเสร็จแล้ว
เออ
คือถ้าสมมติกลางปีหน้าแล้วผมยังไม่เริ่มทำอะไรเลยเนี่ยผมว่าเราต้องหาหลุมฝังตัวเองได้แล้วตอนนี้
อ่า
นะครับ
สรุปแล้วยังใช่คนนี้อยู่ไหมคะ
โอ้กลางปีหน้าเลย
กลางปีหน้าแล้ว
ไม่รู้จะเริ่มใหม่ยังไงนะครับไม่ใช่
สรุปเราเองใช่ สรุปยังใช่ผู้หญิงคนนี้อยู่ไหมคะ
เราอย่าเปลี่ยนเลย
เออ
เนาะเขาก็ไม่ได้ใครอยากจะมายุ่งกับเรามากด้วยตอนนี้
อ่า
โอ
เออ
ก็แสดง้ที่เขาลือๆกันว่าจะคุกเข่าเร็วๆนี้ก็อาจจะเป็นจริง
ใช่
อุ๊ย
ผมก็
จะเซอร์ไพรส์
ใช่ไปก่อนแหละ
เอาไม่เซอร์ไพรส์แล้วอะ
ไหมเนี่ยเซอร์ไพรส์ละ
ดูดิทุกวันเนี้ย
หยิบแหวนออกมา
ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอเลยว่าซ่อนไหนอะ
เออ
ถึงขั้นไปให้แฟนเพจช่วยกันค้นเลยนะแฟนเพจบอกว่าพี่ดาวทำเป็นโง่ไปค่ะขอร้องนะหนูอยากเห็น หนูอยากเห็นเซอร์ไพรส์พี่ดาวทำเป็นโง่
ไม่เขา
เออ
ไม่ใช่บางทีเขาชอบไปถามว่าแบบเคยเห็นผมไปเดินซื้อแหวนร้านไหนบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ว่าไม่เห็นหรอกครับไม่ได้เห็นหรอกครับผม
เราไม่รอเซอร์ไพรส์เลยเหรอพี่ดาว
รอก็รอละค่ะเราแล้วแต่เขาเลยเขาอยากทำอะไรก็ให้
ตอนกินข้าว panic ไหมแบบโบแหวนเซอร์ไพรส์อยู่ในข้าว
โอ้โห
โอ้
แหวนเซอร์ไพรส์ในข้าวนี่
ไม่ได้นะ ไม่ได้ฟันแตก
อัน
อ๋อไม่ได้นะห้ามนะห้าม
ถ้าฟันเยอะไม่ได้ ฟันแตกไม่ได้ แต่ว่าก็มีคุยกันอยู่เรื่อยๆแหละค่ะว่าจะยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
เตรียมสละโสดอย่างนี้มันเตรียมพร้อมในใจยังไงบ้างครับมันจะมีครอบครัว
จริงๆมันก็คงอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเนาะ
ด้วยความที่เราคบกันมานานมากแล้วครับแล้วก็เอาจริงถ้าข้ามเรื่องพิธีการไปแล้วกันเนาะคือเราก็คุยกันค่อนข้างเยอะเรื่องแบบอนาคตเรื่องการมีลูกเรื่องการแบบสร้างบ้านครอบครัวหรือว่าการทำงานอะไรเงี้ยครับหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่แบบเราจะค่อยๆขยับขยายไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าหลังจากพิธีการไปแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนคงเปลี่ยนทีคือถ้าตัดสินใจจะแบบโอเคมีลูกผมว่านั้นอ่ะน่าจะเป็น big change แบบ big event ในชีวิตมากๆครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวจะแบบให้พี่ๆมาเล่น น่า
เอ
ใช่
รักน่ารัก
อ
ผมอาจจะกลายเป็นพ่อบ้านเต็มตัว
ใช่ ใช่
อะไรอย่างงี้ครับผม
จัดใหญ่แน่นอน
แล้วหลังจาก
อะไรนะครับ
จัดใหญ่เลย
งานใหญ่ไหมคะงานแต่ง
โอ้ คือตอนนี้ยังคิดไม่ตกเอาเรื่องนี้ยังคิดไม่ตกนะ
เรื่องนี้คือไม่ตก
ญาติพี่น้องก็เยอะ
คือถ้าไม่จัดเล็กไปเลยมันต้องใหญ่แบบใหญ่มาก
เออ
จนแบบโหมันก็เลยแบบว่าไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจครับว่าเดี๋ยวต้องรอดูช่วงเวลาด้วย
เป็น wedding concert เลยได้ไหม
เออ
นักร้องใน
เป็นธีมคอนเสิร์ต
แล้วก็
ค่าย
เด็ก
เหรอ
คือหมายถึงว่า
น้องๆในค่ายอีก
ทำคอนเสิร์ตขึ้นมาเลยอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวขอไปปรึกษา
ขายบัตรไลฟ์
ขายบัตรไลฟ์อย่างเงี้ยเหรอ
เก็บเงินด้วยเหรอ
ชีวิตเราต้องเป็นคอนเทนต์ทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย
มี benefit อย่างเงี้ยเหรอมันจะเกินไปนะ
มาจับมือ
เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับใช่ครับยังไม่ตัดสินใจ
แต่ว่าต้องมีพี่ๆทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในนั้นอยู่แล้ว
เออ
ครับ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไซส์ไหนละกัน
โอเค
ครับผม ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
นะคะ
รับ